สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะมิ้วมาทำสวยนะคะร้านเดียวแล้วก็ร้านเดิมเลยบอกว่าคลินิกนี้แจ่มที่สุดแล้วนะจ๊ะนะคะก็คือ Idol Clinic นั่นเองนะคะสีชมพูสวยๆแบบนี้เลยนะอยู่ที่ RCA นะคะก็ที่มิ้วมาฉีดเป็นประจำเลยก็คือการฉีดวิตามินผิวขาวใสนะคะแล้วก็วันนี้จะมาฉีดฟิลเลอร์ด้วยบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยนะคะรับประกันเลยว่าสวยนะคะแล้วก็ปลอดภัยนะคะโดยที่มีคุณหมอนะคะแล้วก็มีพี่ๆผู้เชี่ยวชาญของเราเนี่ยนะคะให้บริการทุกท่านอย่างเต็มที่จริงแล้วก็วันนี้จะมาแนะนำนะคะ โปรนะคะลดสวยถึง 90% เลยนะคะทุกคนจะต้องแบบเฮ้ยตกใจนะบอกเลยว่าไม่มีที่อื่นทำแบบนี้แล้วนะมิวก็เลยมารีบมาบอกทุกคนเลยนะคะง่ายๆเลยนะคะเพียงคุณนะคะกด like fanpage นะคะ search เลยว่า Idol Clinic นะคะพร้อมกับแชร์วิดีโอนี้เลยนะคะแชร์ไปในเฟซของคุณนะคะวิดีโอที่มิวอัดนี่แหละนะคะพร้อมกับนะคะไปโพสต์หน้า fanpage Idol Clinic เลยค่ะว่าคุณอยากทำสวยอะไรนะคะในราคาลดถึง 90% ด้วยกันนะคะบอกเลยว่าเราจะคัดทั้งหมด 10 ท่านผู้โชคดีนะคะประกาศผลวันที่ 31 สิงหาคมนี้แล้วนะคะเราจะประกาศกันหน้า fanpage Idol Clinic เลยนะคะอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปว่าช่วงที่คุณโพสต์เนี่ยอย่าลืมใส่แฮชแท็กว่า Idol Clinic ด้วยนะคะเพราะเดี๋ยวทางทีมงานของเราเนี่ยตรวจไม่เจอนะคะก็ไม่อยากให้ทุกคนนะคะพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะคะที่บอกเลยว่าคุณก็เป็นเจ้าของความสวยแบบนี้ได้นะคะง่ายๆเลย